สวัสดีค่ะทุกคนฝนตกนะคะ ก็ฝนหยุดไปแล้ว ก็ดอกไม้กำลังเบ่งบาน อันนี้ไฮเดรนเยียสีเขียวหนึ่งนะคะหนึ่งไม่ได้เอาไปปลูก ลงแปลงนะคะหนึ่งยังปลูกในกระถางอยู่ ก็กำลังแตกดอกออกช่อนะคะ อันนั้นก็บลูเบอรี่หนึ่งนะคะหนึ่งมาอัปเดตสวนให้ชมนะคะบลูเบอรี่หนึ่งก็เป็นดอกแต่ยังหนึ่งก็ยังไม่ได้เห็นลูกนะคะ ก็ดอกเขาก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ ก็หนึ่งไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนนะคะเพิ่งปลูกปีแรกเนาะอันนี้ก็คือบลูเบอรี่หนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือดอกไม้นะคะ ดอกไม้ที่เพื่อนให้มาตอนที่หนึ่งไปสาบานตนนะคะ แล้วก็ อันนั้นก็คือ ต้นไล่ยุงก็คือต้นไล่แมลงเนาะแล้วก็เคลเป็นใบยาวๆเนาะก็หนึ่งก็กำลังเล็งอยู่ว่าหนึ่งอยากกินก๋วยเตี๋ยว <laughs> หนึ่งว่าจะตัดเคลไปใส่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ อันนี้ก็เคลสีม่วงนะคะคะน้าใบหยิกสีม่วง อันนี้เป็นคะน้าใบหยิก คะน้าใบยับ เป็นสีเขียว แล้วก็พอใบเขาเริ่มโดนแดดเนาะพอมีแดดแล้วใบเขาก็จะออกแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนั้นก็คือคะน้าใบหยิกก็คือสีเขียวก็คือเป็นคะน้าใบหยิกเหมือนกัน แต่ว่าคนละแบบกันนะคะ อันนี้คือโรสแมรี่หนึ่งนะคะหอมมาก แล้วก็อันนั้นก็คือพาสลีย์แล้วก็อันนี้ ฉายมาอย่างเร็ว <laughs> สะบัดกล้องมาอย่างเร็ว อันนี้ก็คือถั่วนะคะ ถั่วหนึ่งออกดอกอีกแล้ว ก็คือเป็น อย่างนี้เลยนะคะดูความอวบอ้วนของถั่วลันเตาหนึ่งนะคะ ดูนะคะว่าเขาอวบเขาอ้วนขนาดไหน นี่ต้องดูแบบนี้ถึงจะรู้ว่าอวบอ้วน <laughs> เหมือนหนอนเลยอะ <laughs> เหมือนหนอนเลยไหมทุกคน หนอนน่ะหนอนเวลามันกินอ้วนๆนะ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อ้วนมาก อวบมาก อวบเหมือนคนปลูก คนปลูกก็อวบนะคะ มาดูมุมนี้กัน มุมนี้ก็คือห้อยลงมาเลยนะคะ ห้อยลงมาจนถึงดิน เพราะว่าเขาอ้วนเนาะเขาอ้วนเขาอวบ แล้วคือเขาค่อนข้างหนักนิดนึง คือหนึ่งก็ผูกขึ้นไปแล้วนะคะ หนึ่งก็ผูกขึ้นไปไว้บนค้างแล้ว แต่คือแบบว่าเขาดกมากเลยไง เขาดกมาก มันก็เลยแบบว่าห้อยลงมาถึงนี่เลยเนาะ เนี่ยก็ประมาณนี้นะคะเข้ามาดูในกรีนเฮาส์กันนะคะว่ามีอะไรบ้าง
มาคราวนี้เข้ามา
Seeing eyes of mine, what do you feel beside?
อันนี้ก็คือแตงกวาหนึ่ง ตอนแรกดูเหมือนไม่งามนะทุกคน ดูเหมือนไม่งามมาออกมาจากขวดแล้วเหมือนต้นแกนๆยังไงก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้เริ่มงามแล้วนะคะ คะน้าต้นนั้นมีต้นเดียวหนึ่งก็ตัดไปกินเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือมะเขือเทศหนึ่งนะคะ มะเขือเทศราชินีเนาะ ก็หนึ่งทำค้างไว้เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ว่าหนึ่งมามัดให้มันติดไม้เท่านั้นเองว่าเวลาลมมันพัดเขาจะได้ไม่โยกไปโยกมานะคะ แล้วก็หนึ่งคิดว่าต้นเขาจะเลื้อยมากกว่านี้ และถัดมาก็เป็นต้นดอกหอมนะคะ ดอกหอมต้นนี้ว่าโตแล้ว อันนี้ว่าอวบอ้วนแล้ว อันนี้อ้วนกว่าค่ะทุกคน <laughs> ดูความอ้วน อ้วนจริงๆ คือเปรียบเทียบกับตัวอื่นนะ อันนี้ก็คือเท่านิ้วหนึ่งอะ และอันนั้นอะโอ้ยนิ้วโป้งเลยอะ คืออวบอ้วนป่องอยู่ตรงกลางด้วยนะ ตรงเนี้ย ก็คือน่ากินอะ เดี๋ยววันนี้หนึ่งจะตัดเอาไปผัดนะคะ อันนั้นก็เป็นมะเขือเทศเหมือนกัน หนึ่งก็ทำค้างไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ก็ต้นมะเขือเทศอีกรุ่นหนึ่งนะคะ หนึ่งก็ทำค้างไว้ให้แล้ว จริงๆอ่ะรุ่นเดียวกันแต่ว่าหนึ่งเอาย้ายมาลงแปลงคนละรอบกันนะคะ น่าจะห่างกันประมาณอาทิตย์2อาทิตย์น่ะ เขาก็เลยโตไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่นะคะ ว่าแล้วก็รุ่นนี้ก็คือว่าเป็นลูกแล้วนะคะ เป็นดอกแล้วก็คือติดดอกแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยวหนึ่งจะมา มัดเขาติดกับค้างนะคะ เพราะว่าพอเขาเป็นลูกแล้วเขาก็จะค่อนข้างอะไรนะ ค่อนข้างหนักนิดนึงนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือมะเขือเทศหนึ่ง ตรงนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 ต้น 6-7-8 ต้นประมาณนั้น ไม่ถึง ก็ประมาณมีประมาณ 7-8 ต้นนะคะ แล้วก็ถัดไปก็คือต้นแบล็คเบอร์รี่หนึ่งนะคะ แบล็คเบอร์รี่กำลังเป็นดอกนะคะทุกคน แบล็คเบอร์รี่กำลังเป็นดอก แล้วก็หนึ่งก็ไม่ได้มัดมาให้มันติดค้างสักทีนะคะ ก็คือแบบว่าปล่อย <laughs> ให้มันเลื้อยประมาณนี้นะคะ ก็อยู่แปลงเดียวกันกับมะเขือเทศเนาะ ก็แบ่งสัดส่วนกันนิดนึง แล้วก็ถัดไปก็เป็นบลูเบอร์รี่หนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ ถัดไปก็เป็นราสเบอร์รี่นะคะ หนึ่งมีป่าราสเบอร์รี่แล้วนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะพามาดูราสเบอร์รี่ที่สุกแล้วนะคะ ราสเบอร์รี่เริ่มสุกนะคะ ก็มีสุกบ้างแล้ว กำลังสุกก็มีนะคะ
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 But I'll change it, change it. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong.
ลูกใหญ่มาก ก็ในสวนหนึ่งก็มีประมาณนี้นะคะ มีดอกไม้เริ่มโตนะคะ ผักที่เราปลูกก็เริ่มออกดอกออกผลนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย